สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับ Nerf War แปด อี พี ที่สี่นะครับ อี พี ก่อนหน้านี้เราก็ได้ทราบผลกันแล้วครับว่าทีมพ่อก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับสำหรับช่วงบ่ายก็ยังใช้กติกาเดิมครับก็คือทีมไหนที่พลิกกล่องได้มากกว่ากันนะครับภายในเวลาห้านาทีจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ
เนี่ยวันนี้เป็นราวสองครับนี่เป็นโฉมหน้าของทีมเหลืองครับ เฮ้ยนี่มันทีมเดิมเนี่ยผมแค่มาเติมให้เนี่ย
และหลังจากโอน้อยออกครับทีมเมื่อเช้าก็ยังเป็นทีมเดิมนะครับที่แพ้ไปแล้วมีพ่อก๊อฟเข้ามาแจมครับก็เท่ากับว่ารอบนี้
โอเคครับหน้าเดิมครับ ไม่ครับเดี๋ยวเราจะวางแผน เดี๋ยวเราจะวางแผนให้เรา
พ่อก๊อฟต้องแยกกับอาแบงก์กับ อิคคิวครับ
แต่เราเราต้องอยู่ฝั่งนู้นป่ะ
มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ
เดี๋ยวแผนเราคือแบบแรกๆเราไปดูสถานการณ์ชิวๆก่อน
อืมเราไม่ต้องวิ่งไม่ต้องอะไรประมาณสองวินาทีสุดท้าย
ใช่ เราแบ่งไปคนละฝั่ง
และความเห็นของทีมเราก็ตรงกันนะครับก็คือเราจะดูลาดราวไปก่อนนะครับ
พอเหลือนาทีเดียวเราค่อย เราค่อยไปจัดไอ้ที่พลิกกลับเหมือนเดิม
แล้วมาดูกันว่าทีมตรงข้ามวางแผนยังไงแล้วเราค่อยมาแก้ไขสถานการณ์กันทีหลังนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยครับ
พี่หนึ่งป่ะ
โอเคครับเริ่มกันมาเก็บไปหนึ่งครับอาแบงค์ โดนพ่อก๊อฟเก็บไปหนึ่งครับเอาครับ
โดนไปหนึ่ง
นี่ครับตอนนี้ก็ยัง หามุมครับเอาครับไปพลิกกล่องคนแรกครับพ่อก๊อฟเอา มีคนนั่งอยู่ใส่เลยครับโอ้โหพี่แชร์ครับพอดีกระสุนหลุดครับพี่แชร์ก๊อฟเก็บไปสองครับแล้ววิ่งอ้อมมายังไงโอ้โหเจอกับพี่ฟุก พีเยียอัพครับ สิงยิงไกลครับโอ้โหแต่ลูกนี้พอเขาก็โดนอาแบงค์เก็บไปครับตรงนี้ต้องต้องยอมครับ
ตายแล้วตายแล้ว
อ่าครับตอนนี้ก็ต้องกลับมาที่ฐานครับมานับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ
แปดสิบเก้ายี่สิบไป
ครบยี่สิบครับนับเร็วมากครับพาไปกับพี่หนึ่งครับนี่คือคู่หูเลยครับพี่หนึ่ง อ่าครับลุยใหม่ครับรอบนี้เอาล้วงไปเอาโดนไปหนึ่งครับอันนี้เป็นทีมจากอาขับครับคือมาจากรังสิตนะครับ ก็เก็บไปแล้วครับครับยังไงต่อครับ
ปืนหมด
ตอนนี้โอ้โห โดนด้วยอ๋อกระสุนหมดครับโอเคครับเรามาดูกันนี่ครับถ้าเปลี่ยนปืนนี้ลงมาก็ สถานการณ์อาจจะมีพลิกครับด้วย
ไหนกัน
วี หก ครับบอกเลยว่าปืนนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบโอ้โหต้องขอโทษน้องผู้หญิงด้วยครับที่ยิงจากข้างหลังครับเก็บไปสองอ่ะลูกนี้เกือบตายครับแลกกระสุนกันครับพอก็เก็บไปครับพอก็ไม่โดนนะครับ
เก็บสามครับ
เรือจะโดนเฉียดเฉียดแต่ไม่รู้สึกครับน่าจะไม่โดนครับอ่าพลิกกล่องไปหนึ่งกล่องครับ อ่าเช็คความเรียบร้อยอ่าตอนนี้ทีมของเรานี่ก็ได้
เฮ้ยเราคุมแล้วเราคุมอยู่แล้ว
คุมสถานการณ์ไว้หมดแล้วครับดูครับ
ตั้งตั้งหลักเลยตั้งหลักเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
กล่องทั้งสามใบเนี่ย โดนพวกเราเทคโอเวอร์ไปหมดแล้วนะครับอ่าตอนนี้ก็ได้แต่ตั้งหลักครับว่าจะทำยังไงกันต่อครับ
คุมไหมคุมไหม
ตอนนี้อีกทีมฝ่ายตรงข้ามนี่คือโหลดกระสุนกันอยู่นะครับตอนนี้ และสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเหมือนทีมพ่อกอล์ฟเนี่ยได้คุมไว้หมดแล้วนะครับ
คุมกล่องไว้คุมกล่องไว้
นี่ครับมีการสั่งการครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งทีมก็มีความสามัคคีกันครับ
เฮ้ยเขาไม่มาแล้วอะ
นี่ครับทีมตรงข้ามน่าจะเปลี่ยนแผนครับเป็นการโหลดกระสุนให้พร้อมครับ
เตรียมกระสุนรอเลยกระสุนรอเลย
นี่ครับพี่เดียวก็มีการสั่งการครับว่าให้เตรียมกระสุนรอครับ
บล็อกไว้เลยบล็อกไว้เลยบล็อกไว้เลยเอาเว้ย
เพราะว่าอีกทีมหนึ่งอ้าวโอ้โหกำลังจะสั่งการครับกระสุนหมดซะงั้น
กระสุนหมดเว้ย
ต้องวิ่งกลับฐานก่อนครับ ทีมมาแบงค์เนี่ยน่าจะเป็นการ reload กระสุนแล้วลุยทีเดียวครับมาดูกันครับว่าจะเป็นไปตามที่เขาวางแผนกันหรือเปล่าครับ
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง พี่หนึ่งบล็อกเป้านั้นไว้นะ
โอเคครับมาดูกันต่อครับ
เราคุมคุมไว้เลยคุมไว้เลย คุมไว้เลยคุมไว้เลย
โอเคครับกลับมาต่อครับ นี่ครับ ยิงโดนตูดไปหนึ่งทีครับซ้ำขอโทษด้วยครับ
โดนหนึ่งครับ
เก็บอีกแล้วครับพ่อกอล์ฟ
โดนหนึ่งครับ
ยิงพี่แชร์
โผครับ
เกือบตายครับพ่อกอล์ฟ ครับยังไงต่อครับ ตอนนี้เหมือนทีมอาแบงค์จะตั้งหลักได้ครับอาแบงค์กับพี่แชร์
คุมเป้าไว้คุมเป้าไว้
นี่ยังออกไม่ได้ครับเขามากันเป็นแผงครับตอนนี้ อ้าวโหเจอกันอีกแล้วครับที่เก่าเวลาเดิมครับโอ้โหเฉี่ยวพ่อก็ไปหนึ่งที ไม่โดนครับเอาละครับ โอ้เจอแบงค์ลูกนี้ยังไงโอ้โหยิงโดดเลยครับโอ้หมดเวลาพอดีนะครับโอ้โห
ครับ ชนะครับ
ทีมพ่อกอล์ฟชนะไปครับ
น้ำเงินชนะอีกแล้วสองหนึ่ง
โอเคเกือบครับเมื่อกี้เหมือนโดนคุมเกือบจะตีได้โอ้โห
ชิว
อีคิวครับหน้าหงอยมาเลยครับ
แพ้ แพ้นะวันนี้
ขยี้ลูกเล็กน้อยครับ
โหครับเป็นไงครับคุณฟุกเดินกระเพกเอาเฮ้ย เก็บสามเก็บสาม
นี่ครับบอกเก็บไปสามครับ
ฮะ อ๋อปืนไม่ดีปืนไม่ดี
แบงค์ครับยังไงโทษปืนอีกแล้วครับอาแบงค์
ต้องใช้ปืนของทีเยียอัพเท่านั้น
ต้องใช้ทีเยียอัพนะครับปืนจะได้ไม่ขัดลำกล้องครับนี่
ฮะเขย่านะ
โอเคครับมาพบกับรอบที่สองครับเป็นรอบแก้ตัวนะครับมาดูว่าจะแก้ตัวหรือว่าย้ำแค้นครับ
ที่เหลืองเราอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
รอบนี้โตกลับลงมาเล่นด้วยครับรอบที่แล้วพักไปครับ
อ้าวปืนอยู่นะ เหลืองมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
โอเคครับ
ตอนนี้เรามีกี่คนละ
เหมือนคนจะเกินครับ ยังไง
คิว
มีคนยืนเนียนครับ มีคนยืนเนียนครับเป็นใครครับ
คิวไปคุณ
ทีมไม่ลงตัวครับ
คุณอยากอยู่กับผมเหรอ
ใครกันแน่ครับอี คิว ครับโอ้โหเนียนครับ
คุณ ไปคุณอย่ามาเนียน
มายืนสิงอยู่ครับ อี คิว โหก่อนไปขอสักหน่อยครับเอากระสุนไปก่อนครับจอมศาสตร์ของเราครับ ดูครับพี่เดียวถึงกับขำครับจะเอาถ้าเอาไปขนาดนั้นยกกล่องไปเลยดีกว่าครับพี่เดียวบอก
ไม่ไม่มันใช้ไม่หมดหรอก
นี่ครับ
จะได้ยิงหรือเปล่า
ถูกต้องครับเอาไปจะได้ยิงหรือเปล่าครับโอ้โหเด็กก็ไม่เว้นนะครับพี่เดียวกับพ่อกอล์ฟนี่
แบ่งไปข้างละจุดละสามก่อน แต่พอนาทีสุดท้ายพอเราขึงได้เราก็เราไม่ต้องลุกไปเกินไอ้กล่องนั้นอะพอหนึ่งทีขึงได้เราก็ เราแค่เฝ้ายิงเขาพอเออ อ่าเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้
โอเคครับมีการแบ่งทีมครับตอนนี้
พี่หนึ่งเราฝั่งนี้นะ
ดูครับรอบนี้เป็นยังไงอ้าวลุยครับนี่ครับน้องเสื้อม่วงนี่จากอาขับครับฝีมือใช้ได้เลยนะครับเป็นตัวลุยที่ดีมากเรียกว่าตัวมุดครับเอามาดูกันครับ
เอาเรียกว่าผลติด
กระสุนมันก็ติดครับยังไง ขออภัยพูดไม่เพราะครับ โอ้เล็งอยู่โอ้โหยิงเข้าไปนี่โอ้โหช่องนี้ครับโอ้โห
โดนครับหนึ่ง
เจอกันบ่อยไหมครับจากอาขับครับ
ขึงไว้ขึงไว้
เนี่ยครับเขาก็สเต็ปเดิมครับขึงไว้เนี่ยถ้าอยู่กับพี่หนึ่งนี่สบายใจได้ครับเรียกได้ว่าเข้าขากันมากๆครับ
โอ้โหเต็มเต็ม
โอเคครับโอ้โหโดนเต็มหัวไม่รู้กระสุนจากไหนครับเข้าเต็มกับบาล กลับมาครับโอเคเข้าไปใหม่ครับ โอ้โหลูกนี้พี่หนึ่งกับพี่ฟุกดวลกันลูกนี้ครับ
ขึงไว้ขึงไว้ขึงไว้ ที่หนึ่งขึงไว้หนึ่งขึงไว้
โอเคครับเอายิงโอ้โหโดนอีกแล้วครับอาแบงค์ครับ
โอ้โห โอ้โห
เข้าเต็มเต็มหน้าครับโอ้โหรอบนี้
โดนโดนโดน
ยิงกันคมจริงๆนะเพราะเขานี่ตายไปสองนะครับ โอเคครับลูกทีมพวกเขาก็ลูกทีมก็เริ่ม ตายกันเยอะครับโอ้โหลูกนี้พี่แชร์ยังไงพี่แชร์ดวลกันโอ้โหปืนติดครับ
โอเคปืนติด
ทำยังไงครับกลับมาตั้งหลักใหม่โอ้โหโดนขึงครับ
ตอนนี้เขาเขาขึงมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเอางี้อันนี้คราวนี้เราไป ไปมุมเดียวไปมุมเดียวคราวนี้คราวนี้ไปมุมนี้มุมเดียว
อ่า โอเคก็โตกับพี่ปิวก็บอกว่าให้เราไปทางนี้มุมเดียวครับ
ไม่ ให้เขายิงให้กระสุนหมดเลยเราไปมุมนี้มุมเดียวนะ
โอเคครับ
อ่าได้ปะ เราลุยไปเคลียร์ตามนี้ก่อนไป
โอเคครับไปครับ
ไป
ต้องเอาปืน วี หก ไปเปิดทางครับดูครับจะเปิดได้ไหม โอ้โหลูกนี้อีกครั้งหนึ่งครับเจอกันบ่อยจริงแล้วโอ้โหน้องคนนี้อีกแล้วครับต้องขอโทษด้วยครับ
โอ้โหโดน
โดนเก็บอีกแล้วพ่อก๊อฟ โอเคครับไปครับไปต่อครับ ยังไงศาสตร์ลูกนี้มาแบงค์ อาแบงค์บอกเฮ้ยโดนครับโอ้โหร้องเสียงดังเลยครับตอนนี้ ต้องบอกว่าปืนนี้มันแรงจริงๆครับ
เอาเฮียกระสุนหมด
กระสุนหมดครับ
พี่หนึ่งฝากขึงไว้หน่อย
แกพี่หนึ่ง
ขึงไว้ขึงไว้
ฝากพี่หนึ่งด้วยครับอามากับปืนคู่ใจครับ ไรเวลครับ ครับเราต้องลุยครับตอนนี้ยังไง วิ่งไปแล้วอ้าวเจอใครครับนี่ อี คิว อี คิว ยิงพี่หนึ่งครับแต่ว่าก๊อฟก็มาเก็บ
โดนคิว
อี คิว อีกทีนะครับ โอ้ อี คิว นี่ รอบนี้มาแปลกครับมาลุยครับ โอเคครับกระสุนหมดครับ ไปดูกันต่อครับยังไง นี่ครับน้องเสื้อม่วงดูที่เติมกระสุนเขาอย่างเท่ครับ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีขึงไว้เลย ขึงขึงไว้ก่อนนะขึงไว้ก่อน
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
ขึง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 กล่องไว้ขึงกล่องไว้
อ่าก็มีการเฝ้ากล่องไว้ครับ
เขาจะบุกมาทีเดียวแล้ว
ดูแผนครับอ่านเกมไว้ครับว่าเขาน่าจะบุกมาทีเดียวครับหนึ่งนาทีต้องเอาให้อยู่ครับ
มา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 
โอ้มาแล้วเขามากันจริงๆด้วยครับโอ้โหวิ่งได้ยินเสียงวิ่งมาครับจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกันครับ โอ้โหตายกันเพียบครับน้องเสื้อม่วงโต พี่โจ้พี่ท็อปตายหมดรวดครับสี่คนอ้าวเหลือคนหนึ่งยิงอ้าวเฮ้ยต้องขอโทษพี่เดียวครับช็อตนี้ก็ก๊อฟรัวใส่ข้างเดียวกันครับ ก็ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงครับก็ต้องขอโทษพี่เดียวด้วยครับอ่าพี่เดียวลุกขึ้นมาต่อครับเอ้ยไม่พี่เดียวครับอ่าใช่ใช่พี่เดียวครับ อ่าพี่เดียวก็ตายซะแล้วครับ โอ้ตอนนี้ โดนขึงแล้วยังไงสามสิบวิอ้าวทางกอล์ฟนี่
ขึงไว้ขึงไว้ สามสิบวิขึงไว้ขึงไว้โตเร็ว
ถึงกับเดินคอตกครับจะทันไหม แต่ฝั่งนู้นพี่หนึ่งเอาอยู่ครับพี่หนึ่งคุมได้ครับฝั่งนี้อ้าวแบงค์เจอกับพ่อกอล์ฟอีกครั้งอ่าแบงค์อ่าแบงค์วิ่งหลบ ตรงนี้ยังไง โอ้โหเก็บไปหนึ่งครับ พี่ฟุกหรือเปล่าครับ อ่าครับ แปดเจ็ดอ่าได้กล่อง
ขึงไว้ขึงไว้เลย
โอ้โหต้องชมครับทีมเขาวิ่งไปพลิกกล่องทันเวลาครับ โอ้โหแล้วก็จบด้วยโตโตโตโร่ครับวิ่งฝ่าดงกระสุนเข้าไปกราดยิงด้วยความสะใจเพราะว่ากล่องเราได้คุมไว้หมดแล้วนะครับ
เจออีกแล้ว
โอ้พี่เดียวครับรู้สึกเราจะเข้าขากันนะพี่เดียวโตครับนี่ครับตัวลุย
สามศูนย์เลย
แบงค์บอกว่า
<laughs> หมดเวลาแล้ว
<laughs> แบงค์ แบงค์ยังไม่รู้จะเอาต่อครับหมดเวลาก่อน
สุดยอดสุดยอดครับ
ดูหน้าไอคิว
หน้าแดง <laughs> หน้านี่เหมือนไปโดนระเบิดมา
หน้าดำมากไอคิว
โอเคครับโดนกันดอกสุดท้าย
มันจริงๆครับ
โอเคครับ
โอเคครับพี่กิตพี่ฟุกครับ
โอเคครับ
โอ้โหชนะอีกแล้วครับเท่ากับว่าย้ำแค้นนะครับ
ยอดแล้ว
นี่ครับพี่หนึ่งครับ
หมดแล้ว
ขุนพลคู่ใจครับ
โอเค
พี่โจ้หรือพี่ท็อปครับ
ใช่ครับ โอ้
โอเคครับก็จบไปด้วยชัยชนะของทีมเราอีกแล้วครับ
สวยตา ไอตาเมื่อกี้ มัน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 
มันจริงๆครับรอบนี้
เออเก็บกระสุนต่อ เมื่อ
ผมโดนผมยิงผมก็ฝั่งตรงข้าม
เมื่อกี้ยิงหลังพี่เดียวไปสามที
ไปดูกันครับ
แกไปถึงนู่นได้ไงไม่รู้
อีกรอบหนึ่งครับพี่เดียว นั่งซุ่มอยู่โอ้โหเขาใส่ไม่ยั้งเลยต้องขอโทษพี่เดียวด้วย
ครับพี่แชร์มัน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 
พี่แชร์ครับ พี่แชร์ครับประธานแชร์ของเราครับ บอกเลยว่าปืนไฟฟ้าพี่แชร์ยอมครับ
ครับ ก็หมดเวลาเกมที่สองไปแล้วนะครับก็คือทีมพ่อกอล์ฟก็ชนะอีกเช่นเคยครับ ชิวๆคิวๆถือว่า ลูกทีมร่วมมือกันดีมากครับ เหนื่อยมากครับแต่ว่ามัน แต่ว่าสงสารนี่คิวกับอาแบงค์ครับ
โอเคครับสำหรับอีพีนี้ก็จบลงไปอย่างสวยงามนะครับ
อยู่ด้วยกันแพ้สองตา ตาแรกชนะเพราะมีผมอยู่ครับนี่ขอโม้หน่อยหนึ่ง
ต้องบอกเลยว่างานนี้สนุกมากๆครับ ต้องบอกว่ามันสุดๆเล่นกันตั้งแต่เช้ายันเย็นครับ
พ่อกอล์ฟก็ เก็บชัยชนะสามนัดติดครับ
และอีพีต่อไปก็ยังคงความมันอยู่แต่กติกาเปลี่ยนไปครับ
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็เล่นกันมันมาก
บอกเลยว่าเข้มข้นกว่านี้แน่นอนด้วยการ
โอเคครับ จบครับ
แบ่งเป็นสามทีมครับ ทีมละห้าคนครับ ก็คือ
ขอโทษพี่เดียวนะครับนี่
จับมาดวลกันเลยครับ มาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นที่หนึ่งครับ
โอเคครับ
ด้วยการเก็บคะแนนครับ
ตอนนี้ก็กำลังใกล้เก็บกระสุนกันอยู่นะครับตอนนี้
แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้
นี่สนามที่เราเล่นก็นี่ครับมีบังเกอร์มีอะไรสวยงาม
ช่อง อีคิว LeBron FamilyFun ของพ่อกอล์ฟด้วยครับ และช่องใหม่เกี่ยวกับปืนเนิร์ฟ
ถือว่าทุกบังเกอร์ใช้ได้ดีเลย
กำลังจะเริ่มขึ้นครับ ช่วยไปกดติดตามกันด้วยครับ
โอเค
แล้วหลังนั้นเราจะย้าย
เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปครับจะเป็นยังไง
เนิร์ฟไปไว้ช่องนู้นทั้งหมดนะครับ แล้วมาดูกัน อี พีหน้าครับว่าจะมันสักแค่ไหนครับ
แต่อาจจะต้องตัดไปอีกอีพี หนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างยาวครับ
โอเคครับ
มาดู
สำหรับวันนี้
ตั้งแต่กินข้าวมายังไม่พบกับ
บ๊ายบาย
<laughs> ชัยชนะเลย ต้องตาหน้าต้องเปลี่ยนทีมอีกรอบนะครับ
ฝีมือฝีมือได้อยู่แต่ว่ากระสุนอาจจะน้อยนิดนึง
กระสุนอีกแล้ว
ใช่
กระสุนทุกตาเลย
ใช่แล้วก็ผมติดขัดอีกแล้วอ่ะปืน
โอเค ปืนน้ำเงินก็ติดขัดเหรอ
ไม่ใช้ปืนแดง
ตอนน้ำเงินมานี่ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้
พอหมดปุ๊บก็ เข้าลูปเดิมเหรอโอเคครับ
ใช่ ความแม่นนะ
เป็นไงครับ อิคคิวยังไม่พบกับชัยชนะเลยวันนี้
ยังไม่พบเลยครับเราเราเน้นสนุกครับคือผ่านกล่องมาผมไม่ยิงหรอกยิงคนอย่างเดียว
ทำไมหน้าดำขนาดนั้น
ฮะหน้าดำเลยเหรอ
คิวได้เยอะไหมวันนี้
ก็
ถือว่ายังไม่เยอะเท่า
หลายคนอยู่ก็
แต่แต่หน้าตาเหมือนยังไม่พอใจเท่าไหร่คืออาจจะคิวได้น้อยหน่อยใช่ไหม
ไม่ผมร้อน
ตายตายเยอะกว่าโดนคิวใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
โอเคครับก็วันนี้ก็ ไม่ค่อยเข้าฝักเหรอ
ไม่ครับฝัก
โอเคครับตาหน้า
คือเปลี่ยนปืนทักกระทันหันไง
อ๋อไม่ทันเขางั้นเถอะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่กินข้าวมานี่ยังไม่เจอชัยชนะเลยนะ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดอ๋อเผ็ดอยู่
เออ
โอเคครับ
วิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกหนักท้อง
อ๋อนี่จุกอยู่นะพี่หนึ่งเฮ้ยพี่พี่ปุ๊กจุกอ่ะ
เนี่ย
ครับ
เนี่ยมันรัดไงเนี่ยมันรัดพุงไงจุก
อ๋อถอดออกเลยถอดออกเลย
ไม่มันเจ็บ
ตอนนี้พี่หนึ่งดูมีความสุขมากวันนี้เขาเขา
พี่ฟุก
ไม่พี่หนึ่งไงเออเมื่อเช้าเขาแพ้ไงตอนนี้เขาชนะแล้ว
เหมือนเขาสะใจนะเขายิงผมเยอะเลย
โอเคครับต้องไปเจอกันตาหน้าอาจจะมีกติกาใหม่นะ
อันนี้ใครใช้กระสุนสั้นนะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันเกมต่อมาครับเท่ากับว่าวันนี้เราเล่นไปสามเกมนะครับเดี๋ยวตาหน้าเป็นเกมที่สี่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครจะชนะ เดี๋ยวเราไปพักก่อน